สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับโอ้ไม่ได้มา1 ปีนะครับ ที่หมู่บ้านนะครับ เคยมาออกกำลังกายตรงนี้นะครับสวนสาธารณะ เคยเข้าไปข้างในได้ด้านในนะครับ เข้าไม่ได้แล้วครับ ตรงนู้นนะครับ เคยวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ตรงนี้เป็นหอนาฬิกาก็ทุบทิ้งหมดแล้วนะครับ เป็นสนาม ที่วิ่งในวงกลมแต่ก่อนนะครับ ทะเลสาบก็ไม่ให้เข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้เปลี่ยนแปลงเร็วมากเลย
ตรงอะไรนะ
อาจจะปรับปรุงหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเห็นมีถนนนั่นนะ มีดินลงไปตรงนั้น
แต่ตอนเราเคยมาดูตัวนาค
อืม
นะครับนี่หมู่บ้าน
เขาทำเป็นดินลงไป
ปรับปรุงใหม่ นี่เคยมาดูนาคตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วพามาดูนาคนะครับ
อืม
เป็นหมู่บ้าน หลัก10 ล้านขึ้น <laughs> ครับผมคงไม่ได้ <laughs> มีปัญญาอยู่บรรยากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยวพาเฟื่องฟ้ามาเดินออกกำลังกายรำลึกถึง feel เก่าๆบรรยากาศเก่าๆสมัยอยู่ตรงนี้นะครับ ออกจากตรงนี้ไปหลายปีแล้วก็เลยพามาชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ยามเช้าวันอาทิตย์ก็ยังมีคนมาออกกำลังกายอยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นทางที่เราเข้ามา ออกถนนเจษฎาวิถีดอกไม้สวยมากในฟุตบาทนะครับ ทักทายกันยามเช้ากับบรรยากาศในเมืองนะครับ นี่หมู่บ้าน ตรงนี้แต่ก่อนเราเข้าไปวิ่งได้หมดเลยเข้าไปนั่งเล่นนะครับ มาถ่ายสกู๊ปเลย ข้าวฉันไปไหนมาถ่ายรายการอยู่ตรงนี้ สมัยก่อน
แต่ตอนนี้เขาทำอันนี้ละมันไม่ให้คนเข้าแล้ว ข้ามไปไม่ได้
ก็จะมีคนออกกำลังกายอยู่นะ คนที่เคยวิ่งเขาก็วิ่งอยู่
<laughs> วิ่งรอบ
วิ่งรอบๆตรงเนี้ย นี่นะครับ
ๆก่อนเราก็จะไปเดินสวนอยู่ตรงนี้
เช้าๆเอาบรรยากาศ ที่จังหวัดสมุทรสาครมาฝากนะครับ
ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน พาท่านดูหนังกลางแปลง งานบุญงานผ้าป่าพี่น้องน้าอาลุงป้าคงชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุขใจทุกยามครับผมนิคมออนทัวร์
โอ้ ไม่รู้ตัวอะไรลอยน้ำครับนี่ เจ้าวรนุชหรือว่านาคกันแน่ครับ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โอ้ นึกว่าจระเข้เหรอครับนี่ <laughs> ลองลอยมาใน <laughs> ทะเลสาบในหมู่บ้าน โอ้
น่าย่านอยู่
เฟื่องฟ้ากลัวเลย โดนหมาไล่มานะครับนี่ วันนี้เราไม่ได้ดูนาคนะครับ <laughs> ดู ปีที่แล้วเห็นนาคนะครับทีนี้เจอตัว เจ้าวรนุชนะครับ ใหญ่เลย
อืม ยาวใช่ไหมคะ
ยาวด้วย โอ้จะขึ้นไหมนี่ โดนหมาไล่มา โอ้โหนึกว่าจระเข้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับนี่ ไม่ได้มา1 ปีนะครับ กับสถานที่เดิมๆแล้วก็เพิ่มเติมคือบรรยากาศยามเช้าที่นำมาฝากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ